โอเคค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันอีกรอบนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าเดี๋ยวตอนบ่ายนะคะ เราจะมาจับปลาเอ่อลง เพาะกันนะคะ ซึ่งพ่อแม่พันธุ์ก็ได้เตรียมไว้แล้วอันนี้เป็นคู่ของ Red Dragon นะคะ หรือว่ามังกรแดง นี่ค่ะ เตรียมจะผสมพันธุ์ อันนี้เพิ่งเอาตัวเมียขึ้นมาจากคอกเลยนะคะ อันนี้ปลากัดสีทองค่ะ ซึ่งวันนี้น้ำที่ใช้ทดสอบนะคะ หรือในทำในการเพาะก็คือบลูทานิก เพราะหลาย ๆ ท่านชอบถามมาว่าเฮ้ยใช้เพาะได้ทุกสีน้ำหรือเปล่าเมย์จะบอกว่าใช้ได้ค่ะ ทุกตัวประสิทธิภาพเหมือนกันหมดเลยค่ะ ต่างแค่สีน้ำสีน้ำไม่ใช่เรื่องของการใส่สี แต่เป็นเรื่องของนวัตกรรม การเปลี่ยนสีด้วยธรรมชาติของตัวมันเอง สารก็คือแทนนินนะคะที่เป็นสารตั้งต้นอ่าเบื้องต้นจะเอาตู้นี้ก่อนเลยละกันนะคะ เดี๋ยวเรา เอ่อก็เราจะใส่น้ำสูงแค่ สี่จุดห้า นิ้วนะคะ เพื่ออย่างที่บอกว่าระยะเวลาในการเก็บไข่ลูกปลาร่วงตกไม่จมน้ำตายนะคะ เอาให้เตี้ยไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ใส่บูทานิกตามอัตราส่วนนะคะ ซึ่งบูทานิกเนี่ยพอค่ะ ซึ่งบูทานิกเนี่ยก็ใช้ในอัตราหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ คุณชาติสยามใช่ไหมคะ โอเค อันนี้จะเห็นว่าน้องเขาคนคนคนเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราเปิดน้ำจากก๊อกเลยนะคะ ซึ่งตัวบลูทานิกเนี่ยจะเป็นมีนวัตกรรมในเรื่องของการสลายคลอรีนด้วยธรรมชาติ หมายความว่าทันทีที่โมเลกุลของแทนนินเจอกับคลอรีน มันจะสลายหายไปในทันทีเลยค่ะ คุณสามารถใช้น้ำยาทดสอบคลอรีน กระบวนการวิทยาศาสตร์ทดสอบได้ทุกครั้งเลยค่ะ ที่น้องเขาคนเพราะอะไรเขาต้องการให้โมเลกุลของมันเจอกันนั่นเอง ระหว่างแทนนินกับคลอรีนมันจะได้สลายทันที ตอนนี้นะคะก็อยู่ในขั้นตอนของเราจะเอาสาหร่ายหางกระรอกสาหร่ายฉัตรนะคะ มาม้วนแบบนี้เราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมน้องต้องม้วนน้องใช้แค่หนึ่งกิ่งเท่านั้นนะคะหนึ่งกิ่งเท่านั้นเพราะว่าถ้าใช้เยอะนะจ๊ะจะสิ่งที่เกิดขึ้นคือปลาตัวเมียหลบได้ ตัวผู้มันมองไม่เห็นนะคะโคไตไซตัวกำจัดเชื้อมีการใส่ไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะก็ใช้ในอัตราเอ่อสองซีซีต่อน้ำสิบลิตรนะคะเพื่อป้องกันเชื้อโรคภายนอกต่างๆโอเคหลังจากนั้นก็แค่นี้เองเดี๋ยวอาจจะเขี่ยสาหร่ายมาด้านหน้านิดนึงจ้ะเผื่อวอร์ดจะได้ทำด้านหน้าเราได้เห็นชัดจะเห็นว่านี่เราเพาะตู้ให้ดูเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคลิปต่างๆที่ถ่ายได้ก็มาจาก การใช้ตู้ใส่ทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะโอเคเราจับตอนนี้เป็นเวลากี่โมง จะบอกว่าจริงๆนะคะปลาคู่นี้เราไม่ได้เทียบกันมาก่อนเลยเนี่ยแหละจะเพาะวันนี้แหละเลยไปหาคู่มาเนี่ย อ่า เอามือบังหน่อยนะจ๊ะระวังกระโดดโอเค ก็ใส่ตัวผู้ไปก่อนเลยจ้ะหรือถ้าเกิดเป็นไปได้นะคะเตรียมน้ำตอนเช้านะคะใส่ตัวผู้ตั้งแต่เช้าได้เลยเพราะว่า ระหว่างเช้าแล้วก็ทั้งวันวันนี้ก่อนที่จะเอาลงตู้นี้เพื่อนๆ ทั้งตัวผู้และตัวเมียจะต้องทำไมก่อนคะ ให้อาหารเป็นไปได้คลุกกับอะวิโนไวต้านะคะ ก่อนทำการผสมหนึ่งสัปดาห์เลย หรือถ้าเกิดใครให้กินทุกวันอยู่แล้วก็ไม่ต้องกังวล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้ระบบสืบพันธุ์ไข่จะได้มาเต็มที่ ตัวผู้จะได้พร้อมนะคะ แล้วก็ก่อนทำการลงเพาะเมื่อเช้าเรามีการให้อาหารทั้งคู่ผู้เมียเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องใช้พลังงานและในการรัดในการเพาะ ส่วนตัวผู้ต้องใช้พลังงานจนกระทั่งเลี้ยงลูกอ่ะอีกสิบห้าวันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดีที่สุดเลยคืออาหารคลุกวิตามินนะคะอันนี้สำคัญมากๆอ่าตอนเช้าใส่ตัวผู้ไปเลยก็ได้นะคะ มันจะได้ก่อหวอดเต็มตู้ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไรจะทำให้ดูเลยวันนี้สี่โมงเย็นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์สดมารัดกันแล้วกันนะคะ ก็ใส่ตัวเมียลงไปจ้ะเห็นไหมคะ คู่นี้นะคะ เป็นคู่ของมังกรแดงพอตัวผู้เขาเห็นตัวเมียเห็นไหมคะท่าทีนี่ท่าทีแบบนี้พี่บอกเลยว่าดูแล้วได้แน่ๆนะคะสำหรับคอกพรุ่งนี้ จะเห็นว่าเอ่อตัวนี้จะเป็นคู่ของมังกรแดงหรือ Red Dragon นะคะ ก็คือครีบเครื่องเกล็ดเงาวาว เครื่องมังกรเป็นสีแดงนี่ตัวผู้เขากำลังอะไร โชว์ตัวเมียโชว์ความสวยความงามที่เขาเห็นนะคะเพื่อล่อให้ตัวเมียเนี่ยหลงเสน่ห์หลงไหลนะคะ หลังจากนี้ไปเนี่ยเขาจะไล่กัดกันทั้งคืนเลยตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะคะ โดยดูท่าทีเลยค่ะ จะเห็นว่าเราเนี่ยเลือกตัวเมียที่ทำไมคะเล็กกว่าตัวผู้ ส่วนตัวผู้เนี่ยก็จะไล่กัดตัวเมียหรือสลับกันบ้าง แต่โดยรวมๆแล้วตัวผู้จะต้องเป็นฝ่ายไล่กัดตัวเมียนะคะ ถ้าดูท่าทีแล้วตัวเมียไล่กัดตัวผู้แบบแรงมาก หมายความว่าไล่กัดตลอดเวลาไม่ได้เป็นฝ่ายถูกไล่เงี้ย คุณต้องดูแล้วแสดงว่าตัวเมียคุณใหญ่ไป อันนี้อาจจะต้องเอาออกนะคะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาดูกัน อันนี้คือท่าทางนี่คือโอเคมากเลยนะ เออ ก็เดี๋ยวปล่อยเขาไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะผัดกันไล่กัดกันไล่กัดกันไปกันมานะคะ นี่ก็ไม่รู้ใครตามใคร ส่วนสำหรับคอกนี้นะคะ ที่วอร์ดเนี่ย เวลาเราเพาะเราจะไม่ได้ใช้ใบหูกวางหรือใบไม้ใดๆเลย ก็จะเห็นว่าบอร์ดวอร์ดหนาเหนียวแล้วก็เป็น layer ภายใต้วอร์ดอันนี้นะคะ ก็จะมีไข่ค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะ วันนี้ตอนเช้าทำการรัดไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตัวเมียถูกไล่ออกมามุมตู้เราก็ตักออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ต่อมาตู้ที่สองเดี๋ยวเราจะทำการทำไมคะเพาะปลากัดสีทองจริงๆเนี่ยสีทองเนี่ยใช้น้ำคือแล้วแต่คนอ่ะ อันนี้เมย์จะ test ให้ดูหลายๆท่านถามไงว่าสีฟ้าเพาะได้ไหมก็เลยจะเพาะให้ดูเลยนะคะ ซึ่งคุณคำนวณปริมาตรน้ำให้ดี วิธีคำนวณปริมาตรน้ำนะคะ กว้าง เอาเอาเซนติเมตรวัดนะคะ วัดความกว้างนะคะ แบบนี้หน่วยเป็นเซนติเมตร วัด วัดความ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ความยาว อันนี้ความกว้าง แล้วอะไรคะ ความสูงของน้ำสามด้านหน่วยเป็นเซนติเมตร หลังจากนั้นจับคูณกันละหารหนึ่งพัน คุณจะได้จำนวนลิตรออกมานั่นเองนะคะ วิธีการคำนวณ อ่า อันนี้เราใส่บลูทานิกเรียบร้อยแล้ว เหมือนเดิม step ยังคงคงเดิมนะคะ จับสาหร่ายม้วนกันแบบนี้นะคะ จ้ะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ระหว่างนี้เนี่ยเพื่อนๆอย่าไปรบกวนเขาแล้วนะ แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวหา เอ่ออะไรนะ ฝากระดาษแข็งมาปิดให้เรียบร้อยเหมือนกับตู้นี้นะคะ เพื่ออะไรวอร์ดอะเวลาโดนอากาศมันจะแตกไปเรื่อยๆ ทีนี้ไข่อะกับลูกมันอยู่ในวอร์ดเพราะฉะนั้นต้องหากระดาษแข็งปิด แต่ว่าจะเห็นว่าเราเจาะรูไว้อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้อากาศมันเข้าให้มันถ่ายเทนะจ๊ะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ป้องกันเชื้อโรคสปอร์ต่างๆ อ่ะ มา เดี๋ยวเริ่มจากอันนี้นะคะ คู่ผู้เมียนะคะ ก็เอาตัวผู้ใส่ไปเลยจ้ะ เอามือปิดด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาด ตักใส่ไปเลยค่ะนะคะ ถ้าเกิดเป็นไปได้ตอนเช้าทำน้ำให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ให้อาหารตัวผู้ตัวเมียเสร็จ สักประมาณ ที่ตักตัวผู้ลงไปก่อนมันจะได้ไปก่อวอร์ดเอาไว้นะคะ ส่วนตัวเมียต้องลงตอนสี่โมงห้าโมงเย็นนะ เพราะว่าอะไร อย่าลงดึกกว่านี้เดี๋ยวกลัวอีกวันมันจะไม่รัด แล้วก็อย่าลงเร็วกว่านี้ เพราะว่าตัวเมียจะบอบช้ำมากนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เออ มันจะไล่กัดกันตั้งแต่เช้าวันนี้ถ้าเกิดคุณเอาผู้เมียลงเช้าวันนี้มันก็จะไล่กัดกันยังไงมันก็ไม่รัดกันมันเลยบอกว่ามันจะกัดกันหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืน เพราะฉะนั้นลงสี่โมงเย็นเนี่ยมันก็จะไล่กัดกันตั้งแต่ช่วงเวลาเนี้ยแหละ จนกระทั่งหนึ่งคืนแล้วพรุ่งนี้สายๆก็รัดนะคะเป็นการ save ตัวเมีย อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะ ปลามันจะไม่รัดกันวันที่เราลงหรอก มันจะรัดกันวันถัดไปนะคะ ก็แบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกตัวเมียที่เล็กกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวจะเพาะน้ำสีฟ้าให้ดู อ่ะก็คู่นี้ดูไปได้สวยนะ เนี่ยค่ะ ตัวผู้นี่ก็โชว์ฟอร์มโชว์ลีลามากๆเลย โชว์มากๆเลยดูสิ โอ้โห กำลังทำอะไรทำวอร์ดนั่นเอง เดี๋ยวคืนนี้อาจจะมาไลฟ์สดให้ดูอีกรอบนึงระหว่างสองตู้นี้นะคะ เออคู่นี้ก็เป็นตัวของเอ่อ Black Samurai นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูลูกน่าจะเริ่มห้อยออกจากวอร์ดแล้วค่ะ สองถึงสาม วัน มันมองไม่เห็นเลยมันมัวเนาะ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาไลฟ์สดดูลูกห้อย ซึ่งถ่ายได้ยากมากๆเลย อันนี้ อันนี้คือเพาะไปแล้วรัดไปเมื่อวานนี้นะคะ อืม โอเค ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ ก็ ก็จบแล้ว เดี๋ยวติดตามผลกันต่อนะคะ ก็จะไล่ไปไล่กันมาอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ที่ไม่ใส่สาหร่ายเยอะเพราะว่าอะไร เดี๋ยวตัวเมียมันหลบได้ พอมันหลบแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็คือตัวผู้หาตัวเมียไม่เจอ คนเขาใส่ไปเป็นกิ่งเลยนะคะ พอหลบหาไม่เจอมันก็ไม่รัดนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวดูโชว์ฟอร์มแล้วเห็นไหม พอเห็นตัวเมียเนี่ย กลางโชว์ฟอร์มค่ะ ดูสิ เห็นไหมพองเห็นไหม นี่โพทองนะคะ อ่า อืม นี่ค่ะ โอเค วันนี้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ